สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปทำฟันแล้วก็ไป บี แอล เอส นะคะโอ้แก้มป่องมากเลย แล้วเจอกันค่ะ It's not enough air for me to go.
Yeah.
เราต้องเปลี่ยนแผนค่ะมาเปลี่ยนรถที่โรงพยาบาลเห็นไหมคะ เห็นปะอันนี้คือโรงพยาบาล ถึงแล้วค่ะ โอ้ยในที่สุดเปลี่ยนรถ แล้วก็ <laughs> ไม่มีที่จอด มีจอด compact เอ่อ parking ในฮอนโนลูลูนี่แย่มาก like แน่นมาก แพงมาก รถเนี่ย ถ้ารถใหม่ๆ จะมีรอยขูดขีดสารพัด เดี๋ยวเราต้องไปเดินหา ไอ้ไอ้แผนก ไอ้บริษัทนี้นะคะ Fast ซี พี อาร์ ไปกัน เราต้องจำนะคะว่าเราจอดที่ชั้นไหน บี ทู เลข สี่สิบสาม ทำไม ลืมหน้ากากค่ะ โอ้ย อะไรกันนักหนา <laughs> นึกว่าอยู่ในกระเป๋า โอเค ไปหาหน้ากากต่อ ข้อสำคัญเวลาล็อกรถนะคะ จะต้องล็อกด้วยไอ้นี่นะ เพราะไม่งั้น เมื่อกี้หาลูกกุญแจไม่เจอ ในนี้มันมืดนะคะ ลืมไปหมด ตรงนี้ก็ไม่มี This is the view um where I have a C P R. So they have a small church here.
ในที่สุดก็ถึงบ้านนะคะ วันนี้ค่อนข้างสมบุกสมบัน ก่อนมาก็แวะไปซื้อ Korean food ซื้อมาหนึ่งกล่อง เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบทำกับข้าว <laughs> ซื้อมาหนึ่งกล่องแล้วจะเราจะมาแบ่งกันทานสองคน ที่บ้านนะคะ มาถึง ก็เสร็จ ตกลงวันนี้ไม่ได้ทำฟันเพราะว่า ช่วงเวลาที่รถ พัง ล้อรถพังนะคะ ก็โทรไปบอกเขาว่าอาจจะมาไม่ทันแต่พอเปลี่ยนเป็นยางอะไหล่เสร็จ ก็ไปทันก็โทรไปหาเขา ทางนู้นค่ะ เพราะว่าเขาเขาเลื่อนคนไข้ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็เลยอดไปแล้ว เราก็ต้องเลื่อนนัดของเราไป ก็โอเคค่ะ ก็ตกลงจบไปด้วยดี ก็ ยังคงจะต้องไป เสียเงินซื้อ <laughs> ซื้อยางใหม่อะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ certificate ที่วันนี้ไปเรียนนะคะ บี แอล เอส เท่านี้ละค่ะวันนี้ สมบุกสมบันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะมีควรจะจำ ให้ได้นะคะก็คือ ใบ ประกันเบอร์โทรศัพท์ของประกัน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของรถพ่วงที่ ที่ประกันเรา ติดต่ออยู่ เพราะได้เขาจะได้รถรถยกอะค่ะรถยกเขาจะได้มายกรถเราไปที่อู่หรือที่ไหนก็ได้นะคะ แล้ว ประกันเขาก็จ่าย แต่วันนี้ยังไม่ทันยก เพราะว่า มีคนมาเปลี่ยนยางให้ ก่อนนะคะ แล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จแล้วรถยกถึงตามมาข้างหลัง แต่เราไม่ได้เรียกนะคะ เพราะว่าเขาเห็นเขาก็เลยตามมา หรืออาจจะมีคน โทรไปบอกก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเวลาคน คนเขาเห็นเรารถเราพังอย่างเงี้ย แล้วเขาขับรถผ่านไปเขาอาจจะโทร ให้รถยก ผ่านมาดูอะค่ะ รถยกก็แค่มาเติมยาง อะไหล่ให้เรา เพราะฉะนั้นตอนแรกพี่ก็จะขับรถไปไอ้กับยางอะไหล่เนี่ยนะ เข้าไปในเมืองเลยเพื่อที่จะไป เรียนนะคะไปสอบ แต่เนื่องจากว่าไม่ไว้ใจ เพราะว่ายางมันเล็กมาก ยางมันเล็ก แล้ว แล้วในเมืองเนี่ย เราไม่ค่อยถนัดในเมืองนะคะ จะต้องซิกแซกอย่างมาก เราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยาก ที่จะไปเสี่ยง ก็เลยขับรถไปที่โรงพยาบาลที่แฟนทำงานอยู่นะคะ แล้วโรงพยาบาลเนี้ยเป็นโรงพยาบาลที่พี่เคย เอ่อ volunteer ที่ แพ็คคิว เอ่อไปไปอาสาทำงานที่ห้องห้อง ห้องพักฟื้น เอ่อของคนไข้อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ก็ไปเปลี่ยนรถแล้ว ก็เอารถ ของของสามีเข้าไปในเมือง เพราะว่ามันจะได้สมบุกสมบันได้ เพราะรถเขา มัน มัน ไม่ค่อยใหม่แล้วก็ แข็งแรงแรงเยอะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แค่นี้ค่ะ เหนื่อยไหม ขนาด เป็นแค่คนฟังก็จะเหนื่อยพอๆกับพี่เนาะ นั่นแหละชีวิต วันหนึ่งใน อเมริกา อันนี้ในฮาวายนะคะ ขอรับรองเลยว่าทุกคนต้องเจอสภาพนี้ไม่ว่าใครก็ใคร อย่างน้อยๆหนึ่งวันจะต้องเจอ แน่นอน รับรองได้ค่ะ คนที่อยู่ในอเมริกาทุกคน เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ